สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเพียวพาเลาะนะครับ สิพาเลาะมาเที่ยวนะครับ ตำลั่นทุ่งนะครับ อยู่กาญจนบุรีนะครับเนาะ อยู่แถวๆ วัดถ้ำเสือนะครับเนาะ ผู้ใดเคยมาก็ ผู้ใดบ่ได้เคยมาก็มาลองเบิ่งครับ นำบ่าวเพียวเด้อนะครับ วิวงาม วิวสวยคักครับ วิวธรรมชาตินะครับ ทางเข้าเพิ่นเนี่ย โอ้ เป็นธรรมชาติคักนะครับ
โอ้ย ยามเช้า
ล้อมรอบด้วย
พามาเบิ่งธรรมชาติสวยๆ
เขาครับ เขาเขียวขจี ทุ่งนานะครับ ภูเขานะครับ เบิ่งวิวเพิ่นนะครับ วิวบรรยากาศดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ทุ่งนาเขียวนะครับ มองเห็นวัดถ้ำเสือนะครับ วันหยุดกะคนก็ไปหลายอยู่ครับ
อยู่บ่ไกลครับ อยู่กรุงเทพฯ นะครับ
คนไปหลายอยู่ ทางเข้าเพิ่นกะ
มาประมาณ 110 โลครับ
ก็มายากแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ มายากแหน่จักหน่อยนะครับ รถสวนกันบ่ได้นะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ ธรรมชาติมากนะครับ มีดอกไม้อิหยังเพิ่นก็ปลูกประดับนะครับ เบิ่งวิวครับ บ่าวเพียวสิพาเบิ่งวิวไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ วิวรอบๆ ร้านนะครับ นี่เห็นบ่ วัดถ้ำเสือที่ให้เบิ่งนะครับ งามนะครับ นี่ เบิ่งพี่น้องเนาะ ยามเช้าก็บรรยากาศดีครับพุ้น ยามเช้ายามแลงเนาะ แต่ว่ายามเที่ยงก็สิแดดแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้ใดมาพักนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศในร้านเพิ่นเนาะนะครับ ตำลั่นทุ่งนะครับ กาญจนบุรีนะครับ แถวๆ วัดถ้ำเสือเด้อนะครับ ลองพิมพ์ Google เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศดีนะครับ อาหารอร่อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกส้มตำต้มยำนะครับ เมนูแนะนำนะครับ ต้มยำปลาคังเพิ่นก็เด็ดครับ ส้มตำ ตำซั่ว ตำถาดนะครับ มีทุกตำ ปีกไก่ทอด ไก่ทอดเกลือนะครับ พวกปลาก็มีหลายอย่างครับ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ อาหารอีสาน อาหารไทยมีเบิดนะครับเนาะ หม่องนั่งเพิ่นก็กว้างขวางครับ บ่แออัดนะ เพิ่นจัดโต๊ะจัดล็อกกะนะครับ จัดล็อกกะลงโตดีนะครับเนาะ โซนนี้โซนแรกนะครับ โซนแรก มาเบิ่งโซนที่สองครับ เป็นนั่งหย่อนขาได้นะครับ ชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ สั่งกับข้าวมากินได้นะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นซุ้มนะครับ บ่ฮ้อนเด้พี่น้องนะครับ ไปนั่งกินตอนเที่ยงก็บ่ฮ้อนนะครับ ข้างล่างก็เบิ่งปูเบิ่งปลาไปนำนะครับ ปูปลาธรรมชาตินั่นแหละนะครับเนาะ มีปู มีปลา มีหอยนะครับ เนี่ยนะครับ นั่งสไตล์โต๊ะญี่ปุ่นนะครับ สไตล์นั่งหย่อนขาได้พี่น้องนะครับ มาพักผ่อนกินข้าวชมบรรยากาศไปนำนะครับ นู่นมาเบิ่งนะครับ หม่องถ่ายรูปก็หลายครับเนาะ คาเฟ่ย่อมๆ ครับ เครื่องดื่มเพิ่นก็หลายนะครับ พวกเครื่องดื่มขนมหวานก็มีนะครับ มีพร้อมไอศกรีมนะครับเนาะ เลาะมาเบิ่งแล้วนะครับ กินข้าวอิ่มๆ แล้วก็นะครับ กินข้าวอิ่มๆ แล้วก็เพิ่นมีหม่องพักนำครับเนาะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ
ครับ หมูกระทะมา
อันนี้ก็นั่งกินไปชมวิวไปนำนะครับ วัดถ้ำเสือเนาะนะครับ
พนักงาน
เพิ่นมีบริการนะครับ ยามกลางคืนเนาะ มีห้องพักนะครับ อันนี้นะครับก็ได้มาจองห้องพักนะครับ มีบริการหมูกระทะนะครับ สั่งเป็นชุดนะครับเนาะ มีพนักงานเข้ามาฮอดหม่องครับ เฮาก็อยู่ห้องก็ถ่ากินเลยนะครับเนาะ อยู่ห้องก็ถ่ากินเลยนะครับ ก็สามารถเอาส้มตำนี่ครับ สั่งตำถาดนะครับ โอ้ น่าแซ่บดีนะครับ กินหมูกระทะนะครับ กินตำถาด ส้มตำไปนะครับ ก็เบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ บรรยากาศรอบๆ เนาะ กินข้าวแล้วก็ก่อนสินอนก็เดินชมท่งชมทุ่งก่อนนะครับ เบิ่งบรรยากาศเสียงเขียด เสียงเขียดจะหน้าฮ้องออแอดออแอดนะครับ เนี่ยนะครับ เพิ่นมีนะครับ เพิ่นมีบ่หลายหลังนะครับเนาะ มีบ่หลายหลังครับ มีอยู่สี่หลังนะครับ สี่หลังบ่นะครับ ภายในก็ โอ้ ส่วนโตครับ ส่วนโตนะครับ เบิ่งซูมเข้าไปเบิ่งนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำ อาบน้ำนะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะครับ ครับ สุดยอดอีหลีเลยนะครับ ย่างมาเบิ่งแล้ว ครับ นี่ก็เป็นเมนูนะครับ เมนูเช้าเนาะนะครับ มีไข่กระทะ มีโจ๊กนะครับ โอ้ ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มนะครับ น้ำส้มนะครับ เป็นพวกผลไม้นะครับ ขนมปังนะครับ ก็นั่งกินนะครับ เห็นวิวสวยๆ นะครับ อาหารเช้านะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองมาแวะมาเบิ่งนะครับเด้อ บรรยากาศดี อาหารอร่อยครับ ราคาก็บ่แพงปานใดครับ ราคามิตรภาพนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศนี่โคตรฟินเลยครับเนาะ มาเที่ยววันหยุดกับพักผ่อนกับครอบครัวครับ มาลองมาเบิ่งครับ งามครับ สวยครับ สวัสดีครับ